สวัสดีครับ เซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์ครับ มาเบิงเขางามครับโอ้ สวดโจโกอยู่ครับ กำลังที่ทองครับนี่อีกจักสองอาทิตย์นี้ อาทิตย์พอดีเลย
เขาให้นี่
เขางาม
นี่คุณก็ดีที่ท้องนี่
ย่างไปเบิ้งไป ย่างไปเบิ้งไป ไปไป โอ้กำลังเอาเห็นมันออกน้ำค้างพร้อมต้นเนี่ย
พอเราให้เรากลับซะเราอย่างเรามี
เขา ยุติ นี่เขาปนกครับนี่
โอ้โห
สุดยอดเลยครับ สุดๆทันเถอะ ตั้งแต่เห็ดหน้ามาอีพอวา ปีนี้สุดๆเลยทงนี่ครับ แปดไร่ป่ะพ่อเนี่ยฟังนี่แปดไร่ป่ะ ฟังนี่แปดไร่เนาะฟังนี่กับแปดไร่
พอป้าทิพย์กับหัวก็กิน
ของป้าทิพย์เล่ามีหญ้าขาหญ้ากับ กำลังสิขึ้นอยู่
กำลังกิน
แต่ว่ากับ เบิ้งต่างกันอยู่ดอกเพราะว่าอันนี้มันบ่ขาดน้ำ อีพอแล้วมาเบิ้งดูบ่ขาดน้ำเลยนี่ โอ้โห ท่วมหัวได้นี่ลงเขาลงไปนี่เนาะ
วางใช่
ท่วมหัวเลยครับนี่เขางามอีหลีครับ อีกจักสองอาทิตย์ทองได้เนาะพ่อเนาะ กำลังสินั่นแล้วเริ่มแล้วเริ่มท้องอ่อนๆแล้วครับเห็นแล้ว มันอ่อนแล้วครับนี่ อันนี้เป็นเข่าเป็นเข่าหยอดด้วยครับเด้อ ใส่ใส่เครื่องหยอดไหม สุดๆเลยครับ สุดๆเลย ได้กินคักกินแน่วะ อีพอว่า ตั้งสื่อหน้าทงหนีมานี่ บ่เคยได้จักเถื่อ
โอ้ยสะออนเขาไปว่าเป็นอีพ่ออีแม่เขา
อืม ปีนี้ ขอบคุณเทวดาฝ่าฝนครับมาพอดีครับนี่มาบรรจบพอดีเลย เนาะป้าเนาะ
อืม
ปีนี้มาบรรจบ
ไม่ธรรมดานะดูดิ
เฮ็ด หยอดพอดีแล้วกับ
อืม
ขาหญ้าได้พร้อม
ฟ้าตะทิบเขานี่ฟ้า
หญ้าบ่มีเลย
ของมัน
เพราะว่าเขามันขึ้นเต็มไหมครับเขามันขึ้นเต็มเลยครับนี่
งามค่ะ
เฮ็ดเกษตรสมัยใหม่เนาะใส่เครื่องหยอดเอา
โอ
มันหลายธงโผดอีพอว่า
้
มันหลายธงก็เลยเฮ็ดใส่เครื่องหยอดเอาแต่ถ้าอีพอแล้วเบิ่งไห้นี่ก็ประมาณ ร้อยไร่พุ่นละ
พ่ออีพ่อว่ามันโคตรไปเบิ่งเขา
ขันบ่ขี่โมอีพอว่าไม่ได้โมดอก ลูกพุ่นละสิบไร่สิบไร่สิบคน อันนี้ของป่าทิพย์ครับ อันนี้ใครอยู่ได้อยู่น้ำเต็มเลยครับน้ำเต็มเลย พูดนะเสียง เสียงกบกับเสียงเขียดอ่ะ โอ้โห ก็มีวัชพืชอยู่เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่า
ได้เด้นั่น
เอ๊ะไอ้ทงนี้ได้ขาหญ้าวะปะนก
บ่
ทงนี้บ่ได้ขาบ่มีเป็นเป็นเป็นแบบอินทรีย์โดยเฉพาะเลยครับอันนี้ บ่ได้ขาหญ้าแต่ว่านี่มาตัด มาตัดคันแท้คันแท้หน้าครับนี่ตัดหญ้าคันแท้หน้านี่ เตียน ปีที่แล้วอีพอเราบ่สำบายเนาะเราเป็นโควิดเนาะ เออเราเป็นโควิดแล้วก็ บ่ได้มาเบิ่งบ่ได้มาคุ้มให้ลูกอยู่ผู้เดียวเด่นสุดยอดบ่ คนแปดสิบหกอ่ะ โอ้โหปีน มาวังหันบ่เท่าไหร่ครับแต่มาที่นี่เนอะครับ กำลังที่ยิงแขวแล้วท้องแล้วเริ่มท้องแล้ว โอ้โหสะออนเขาครับสะออนสะออนคักอยู่ อืมคันเป็นกำลังใจให้ผู้น้ำท่วมเด้อครับเด้อ เออขันมันดูจากอาทิตย์หนึ่งขันน้ำลงก็สิได้อยู่ดอกมั่งผมว่า อืม โอ้บรรยากาศ สุดยอด มีแห้ง ส่วนกรุงส่วนเขากรุงเทพบ่อยากเขาอีพอ เห็นเขางามคักหลาย อ้างหันอ้างนี่ พอนั่นสิเบิ่งว่าน้ำมันห้าเทียน้ำหัวว่าซั่นว่า <laughs> บ่อยากกลับบ่อยากไปกรุงเทพบัดอยู่อยู่บ้านอยู่ผู้เดียวเด้อบัดบ่ได้อืม ต้องมีคนเบิ่งพอดีก็มีหลานสาวอยู่มาเบิ่งมาคอยแนมอยู่มาคอยแนมมาคอยนั่นอยู่ก็ได้อยู่อืม โอ้ยเขางามคักเขางามแน่ อันนี้ ลงทุนกะ บ่หลายดอกครับบ่หลายอืมเพราะว่า
อันตมาทางนี้เด้พ่อ
เป็นรถไถเฮาเนาะเออรถไถเฮาแล้วก็เครื่องหยอดเฮา
ท่วมหัวหนูเด้
ครับ
หนูว่าทางนี้เขาบ่เท่าใด
ลงทุนก็คือวานนะครับเอาปุ๋ย สองรอบวานปุ๋ยสองรอบครับ
เขานาย เออบ่บ่บ่
คัก คักอีหลีครับ
โอ้สิพ่ออีพ่อว่าสิลอย
งามคักงามแน่ครับ แปดไร่แล้วเฮามาเบิ่งกันเด้อสิได้จักตันนะครับเด้อ คันกระสอบปุ๋ยขาวนี่สามสิบกระสอบ ไอ้ปุ๋ยก็พ่อกระสอบขาวกระสอบปุ๋ยนี่ เออมันอันมันสามสิบโลเนาะ
เอาว่าได้เหรอพ่อ
สามสิบโลครับกระสอบไปปุ๋ยไหม ก็ประมาณจากกันสามสิบสามสามสิบสามกระสอบก็สิได้ประมาณตันหนึ่ง อืมประมาณนั้นครับ เฮ็ดแปดไร่ก็สิได้ประมาณ
หนูขอแยกออกได้เหรอพ่อ
มาเบิ่งกันเด้อ
พี่น้อง
บ่เกิน ปลายเดือนพฤศจิกาก็ ฮู้แล้วครับฮู้แล้ว นะ
อืม
กฐินนี่ก็สิมาเบิ่งอยู่เด้
หาของหาของเนาะ
กฐินวันที่ยี่สิบเจ็ดครับกฐินไอ้บ้านบุไอตู้ครับ
แต่ว่าอีพ่อพ่อเฮ็ดนานี่นะบ่เคยลืมเขาลืมน้ำได้อุดมสมบูรณ์แต่พุ่นน่ะตั้ง
วัดบุนรารามนะครับ อีพอก็เป็น
พงหกสามพุ่นน่ะ
ผู้ถือผา
เอ้
กองกฐินผู้หนึ่งนะครับมี
ยแต่น้อยแต่ว่าเฒ่าโอ้แต่ว่าสามสิบปีหนูก็เฮ็ดเขากรุงเทพพ่อแต่งงานจังบ่ได้เฮ็ดนา
ผ่าจองผ่ากองกฐินอันสามคน สามคนครับ
กลับมาเฮ็ดอีกเนาะพ่อเนาะแต่กี้ก็เฮ็ดกับพ่อเนาะ
อืม อันนี้ก็ใครอยู่มองหันบ่เท่าใดแต่ว่า
แม่น หกเจ็ดเดือน
อันนี้ขึ้นมากแล้วเนาะปานกเนาะนี่เนาะเขียวอุ้มทุมกลับมาแล้ว
อืมเนี่ย จากบ่คืนน่ะ
อืม
ใส่ก็พอรอบสามเนี่ย
มีแต่เข่าเลยครับบัดนี้ อันนี้ใส่สามรอบครับนี่
อืมใส่สามรอบ
ใส่สามรอบ อีพอแล้วเราหลักอันปุ๋ยยูเรียผมมาใส่ให้ลูกสาวไหม อืม ถามหาปุ๋ยยูเรียว่าไปใส่เหมือดเอามาใส่ให้ลูกสาว นี่แหละครับ
สิคือให้ดอก
จอบจอบ อืมผมว่าจะใส่บักสีดาวกับหาพ่อพ่อซ้ำ
ป้าที่พอว่าเขาให้สารบ่ธรรมดา
โอ้งามครับงามเนี่ย ครับงามของปนกเด้อนี่ของปนก
มันมันได้มันได้แบบทั้ง
คุณนะ
เนาะ
เออ
อืมเสมอกัน
ครับ อันนี้ของ เพิ่งครับ สวยป่ะสวยงาม อันผมเดินทางมาจาก กรุงเทพเมื่อคืนนี่ครับมาหอดไอ้ ตรงคลองไผ่ มีหมอกไหมครับมีหมอกอืม มีหมอก อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วครับนี่แต่ว่าผมมาหอดผมมาหอดไอ้เมืองพ้นครับนี่ เป็นสีอเอาแต่ก็มีเมฆอยู่เลยครับมีเมฆอยู่ อืมมีเมฆอยู่ครับนี่ ตอนนี้สี่หกโมงแล้ว หน้า กองประจำผมหาไรนี่บ่ได้เครื่องเปิ้นจ้ากเม็ดหาไรครับ ได้ประมาณจักกันสองไรแล้วครับ <laughs> สิได้พ่อได้กินอยู่ดอกครับพ่อได้กินอยู่อืม โอ้ยเอาแค่นี้นะครับเด้อคำแล้วเดี๋ยวไป พาผู้เฒ่าไป ทับบ้านได้บัดนี้มาเอาเครื่องสูบน้ำ สิไปสูบใส่หน้ากองประจำผม บ่มีน้ำ น้ำหัวบ่มีประเทศเบิ่งให้ครับ เอา ทำนี้นะครับเด้อ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์สวัสดีครับ